พี่น้องชาวช่อง YouTube ป๋าหงบป๋าคนทำสวน วันนี้ วันที่ 28 ครับ ฝนตกครับ อยู่อำเภอเสิงสางพายุเข้าครับ นี่เดินดูต้นทุเรียนครับนี่ ที่ปลูกไว้ได้ ทุเรียนเสิงสางครับ อันนี้ต้นปลูกไว้ได้เดือน ยังไม่ถึงเดือนครับ 3 อาทิตย์กว่าๆประมาณ 25 วัน ตั้งแต่ยอดครับ นี่ปลูกใกล้ๆแดนครับ สถานที่ตรงนี้คือสถานที่จะทำเป็นร้านกาแฟสำหรับพี่น้องที่จะมาดูสวนทุเรียนครับ สไตล์ตรงนี้นะครับนี่ อนาคตคือร้านกาแฟครับ ร้านของ ทั้งกาแฟทั้งอาหารของว่างครับ ของฝากครับ อันนี้ นี่ต้นโกโก้ครับพี่น้อง ตรงไหนที่ว่างผมจะปลูกครับ ปลูกโกโก้ ฝนตกครับ แฉะครับ อันนี้ฝั่งนี้ก็ต้นทุเรียนอายุ 4 ปีกว่าครับเนี่ย อันนี้ก็ ต้นโกโก้ อันนั้นก็ลองกองครับ ลองกอง นี่ก็ทุเรียนฝั่งนี้ปลูกได้ 3 ปีครับ 2 ปีกว่า 3 ปีแล้ว ปีไป 3 ปี ตอนนี้ ซื้อต้นใหญ่มาครับต้นละ400ซื้อมาจากอำเภอบ้านฉาง ฝั่งนี้ซื้อมาต้นละ100 4 ปีครึ่งฝั่งนี้ต้นละ100ครับ มีพี่น้องบางคนถามครับทุเรียนอีสานกับทุเรียนจันทร์ เนื้อจะเป็นยังไงครับทุเรียนอีสาน เนื้อจะหนาเล็กเม็ดจะเล็กครับผมมีอยู่ต้นอยู่ที่ประชาสรรค์ครับปลูกมาเกือบ20 ปีครับ อันนี้เป็นอะโวคาโดครับอะโวคาโดก็ปลูกครับ ที่ผมก็มียาขายครับเป็นยาเกี่ยวกับทุเรียนยาหนอนยารากเน่ายาเชื้อ ต่างๆของทุเรียนครับอันนี้ฝนตกครับ อันนี้ต้นที่ว่าซื้อต้นละ100ครับต้นละ100ซื้อมาไปแซมครับ ซื้อมาจากอำเภอบ้านฉางจังหวัดจันทบุรีก็ปลูกตรงไหนว่างก็ปลูกดูครับ ก็มะม่วงน้ำดอกไม้ ปลูกทั่วปลูก ต้นนี้ ก็แต่งกิ่งใหม่ แต่งกิ่งใหม่ก็กำลังต่อยอดใหม่ครับเริ่มปลูกต้นเล็กคู่ไปเลยครับต้นเล็กคู่ ปลูกคู่ไว้ อันนี้ก็เป็นใหญ่ครับฝั่งนี้ พี่น้องที่เกี่ยวกับต้นทุเรียน ยาทุเรียนก็สนใจก็ทักมาได้ทาง Facebook ป๋าหงบ สงบยอดสุรินทร์หรือจะเป็นทาง YouTube ในช่องป๋าหงบคนทำสวน บรรยากาศดีฝนตกครับพี่น้อง อย่าลืมครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ ทำสิ่งดีๆ มานำเสนอเกี่ยวกับการทำสวน เกี่ยวกับยาทุเรียน หลายอย่างครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ